คลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปรับชมกันเลย
มีข้าวก่อน ไม่มีข้าวอยู่ อ้าวแดกที่นี่ไม่ได้อีก
มาบอกว่ามีเฉย
กุญแจบ้านใช่ไหมกุญแจที่แจกไอ้ดอปใช่ไหม
เอาทิ้งโคตรไกล
บ้านนะ
มาแล้ว
ไม่เป็นไรครับรถไปเลย
น่าจะดอกสองดอกแหละ
ครับ
ไอพี่หลีมาแล้ว
ครับผม
ระหว่างรอกูดู
กดเข้า
ต๊อกตุกตุก
กำลังไปครับ ไม่มีรถจอดอยู่ตรงนั้นเลยเหรอ
56,089.
ท่านใดมีเพชรนะครับ ขอซื้อสัก 30 เม็ดได้ไหมครับหรือจะเป็นกล่อง KK ก็ได้นะครับ สัก 400 กล่องครับ ท่านใดพอจะแบ่งขายได้นะครับ ขอหน่อยนะครับ ต้องการด่วนนะครับ สวัสดีครับ
ยันมึงนึกถึงอะไรหรือเปล่า
56,089.
แล้วไม่ปิดให้กูด้วย
56,089.
อยากได้เพชร
222สภาพครับ รับเยอะๆ รับเรื่อยๆ ติดต่อมาได้เลย เย้ ขอบคุณครับ บาย สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้เรามาประกาศรับซื้อกันคลีนิ่ง ถ้าเกิดพี่ๆ คนไหนมีแล้วอยากจะขายนะครับ สามารถติดต่อได้เลย 22255 รับราคา
And my head, I can bad guy good for weekend. So I go real river, I go go down.
รักพี่นะรู้ไหมดูแลแบบไม่พักเพราะหวังได้รัก
ไม่เข้า
โอ้ยเหี้ย
ไปหวั่นไหว อะไร ไม่อยาก
ไม่ใช่ให้ยอมไปกับคนอื่น เดิน เดิน เดิน
Love.
ที่บอกว่ายอมกูทุกอย่างอะ ยอมเพราะรัก ไม่ใช่ให้ยอมไปกับคนอื่น
ต้องได้กี่ไลค์กี่แชร์กี่คอมเมนต์หนูถึงจะได้ปืนสีแดง ป๊าป๊า10ไลค์10คอมเมนต์
เลยอยู่คนเดียวเหงาๆเพราะหนูเหงาหนูก็เลยมาถ่ายคลิป อัปเดตสถานการณ์ให้พี่ๆดู เอาไว้เจอกันใหม่จ้า บ๊ายบาย สวัสดีครับพี่ๆวันนี้เราก็อยู่ในคุกอีกแล้วกับคดีอุ้มห่ออีกแล้ว
ใคร ขับไป
ก็ ขับรถกระจอกครับก็เลยโดนจับ
นี่ใครชนโคตรไกลอะพาไปตก
จริงๆเราอยู่ในคุกกับพี่ต่อยแต่ว่าพี่ต่อยหายไปไหนไม่รู้หนูหาไม่เจอแล้วหนูก็เลย
เหี้ยปี้โดนใครแกล้งเนี่ย
กูเห็นเหี้ยเลย
เพราะหนูเหงาหนูก็เลยมาถ่ายคลิป อัปเดตสถานการณ์ให้พี่ๆดู เอาไว้เจอกันใหม่จ้าบ๊ายบาย
เจ็บคอ
บ๊ายบาย
แล้วมาเจ็บคอเลยวันนี้เนี่ย
จุดเมอร์คือ Lucky Land โอเคนะครับ ทุกคนสวัสดีครับ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรครับ ยืนเหม่อเหมือนเดิม จุดเมอร์นะครับ
ไอ้นี่ใครวะ
Lucky Land จุดเมอร์
คือเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไอ้เมื่อกี้ใครวะ หยุดไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ยแม่งพูดไม่หยุดอ่ะ
มันจะชนไกลขนาดนั้นเลยเหรอระยะทางจากร้านเสื้อ
เปิดมาแม่ง first impression คือกูนึกเหมือนถึงแบบลุงแก่ๆที่เขาอยู่ใน TikTok แล้วเขาชอบถ่ายรูปอย่างเงี้ยที่กูเราเลื่อนไปเจอแล้วมันจะมีประมาณ5ไลค์6ไลค์อ่ะ แล้วเราก็จะเห็นเขาแบบ สวัสดีครับ นี่วันนี้
ชัดละชัดละ
มาซื้อกับข้าวให้หลานกิน
คนเลย
อะไรเงี้ย
มีใครแต่งตัวกับมึงหรือเปล่า
นี่บรรยากาศตอนเช้า เถียงไร่เถียงนาอะไรเงี้ย อะไรเงี้ย
ชัดเลยชัดเลยชัดเลย
ตะลุงนะฮะ กูนึกถึงเลย กูแบบเหมือนที่กูเลื่อนมาเจอแบบไปเรื่อยๆแล้วกูแบบ
ตอนปี้ออกมา
ช็อต feel อ่ะกู
แต่งอยู่หรือเปล่า
แล้วกูอ่ะก็โรคจิตดูแม่งจนจบอ่ะ คือแบบงงอ่ะ ไม่รู้มาทำอย่างอ่ะ
คือยังไม่ได้ออกมาใช่ไหมถ้างั้นอะ
กูกำลังดูแบบ คลิปสารคดีนู่นนี่นั่นแบบหนังหนึ่งอะไรเงี้ยเจอลุงมาปุ๊บกูก็นั่งดูอ่ะ
โอเคก็ไม่ใช่ ตัด
พูดอะไรอย่างอะ มันอารมณ์นี้เลย คืออารมณ์นี้เลย อุ๊ย โอ้เสียงดังเกิน บ่ไหวบ่ไหว เอาดีลุงหนังไก่
ไม่มีใครแกล้งหรอกเพื่อนเราเองทั้งนั้นแหละ
ยังคิดถึงฉันทุกนาที
โอ้โห
หรือเปล่า
เนี่ยที่ตามหาได้ยากกับหลาย ๆ เมือง
ยังจำเรื่องเราในวันวานได้หรือไม่ เธอยัง มี ใจให้ฉัน
นะครับช่วงนี้น่าจะหนักหนักไป
อันนี้ก็เหมือนเป็นดาวโซเชียลอีกคนนึงอันเนี้ยกูว่า
นี่ดูต่อได้เลยครับ ชมความน่ารักของ The Boss Suki เวอร์ชัน1
ไม่ค่อยดีว่ะ
ฮะ
สะพานเน็ตไม่ค่อยดีอ่ะ
เขาจะรู้ไหมว่าเสียง
เอ้ยแล้วมันเอ้ย
เรา
อ้าว TikTok ไม่ออก
เน็ตไม่ค่อยดีอ่ะ
ฮะเออเน็ตมันไม่ค่อยดีอ่ะ มึงเติมแพ็คแบบว่า unlimited ได้ไหม
เออไม่เติม
แบบเน็ตมันไม่ไหววะ ดูไม่ค่อยสนุกอ่ะ
ตังกวยซ่าซื้อซิมใหม่แล้วมั้งนะ
สถานการณ์สดๆ
ซื้อซิมใหม่แล้ว
ตอนนี้
ซื้อซิมใหม่
ย่าของเรา
มันดับบางก็จอดำน้องมองมึงต้องตามคนนี้ไว้ชื่อคันหนุ่มเหรอขนม
สีไหนเป็นสีไหน
คนนี้กูนึกถึงแบบพวกที่เขาชอบตามถ่ายรูปลิซ่าหรือคนดังอ่ะที่เป็นลุงคนหนึ่งที่แบบเอียงตัวถ่ายรูปอ่ะกูนึกถึงลุงคนเนี้ยเขาชื่ออย่าง
ต้องหาเลย
ลุงเสียรู้จักคนที่ชื่ออะไรขนมเหรอคนาค่อมนาขมนาขม
ไม่รู้จักเลย
เหรอคนนี้เขาน่าจะเป็นคนดังกันรุ่นใหญ่รุ่นโตป่ะ
นาคอม
เห็นเขาไม่รู้นาขมนาคมอะไรอย่าง
ไม่รู้จักอ่ะ
ตามหาเขาเนี่ยนี่มาละผมไปกด follow เขาได้ปะเย็ดลูก
ได้อ่ะนี่ไงมาครบแล้วมาครบแล้วพี่หลีพี่
ได้ครับไปเลยแล้วเพลงมันไม่ออก
กูเป็นคนที่ follow คนแรกแค่นี้แหละ
มาขึ้นเลย
ไป
โอ้โหวอตไม่น่านะ
ไปตามเขาไปเลยตามเขาไปเลยตามเขาไปเลย
ไปเลย
นั่งกันอยู่4คนรวมตี้ถามว่ามีใคร
พี่จะทำเลยให้พี่ทำ
เดี๋ยวผมทำก็ได้เดี๋ยวพี่เตรียมไปตรงนู้นอ่ะ
ไม่รู้อ่ะอ่านไม่ถูกเหมือนกัน
ไอ้ลำจะอะไรไอ้ลำ
9 25 3สล็อต
ผมลบ
พี่ที่พี่ยังไม่ได้ลบ
อะไรนะโทรอะไรนะ
ต้องมาช่วยเหลือกัน
เตรียมหนึ่งยังไม่เอามาครับ
ทุกอย่างมันก็ต้องปล่อยวางเฮ้ยสภาครับยึดปากฉลามอันดับหนึ่งผมอดีตไปไหนครับผมมีในตัว
แป๊บนึงให้กิจกรรมยึดเฮ้ยพี่เค
มาดึงปากหลาม
ปากฉลามแชมป์เก่าอ่ะ
ปากฉลามแชมป์เก่า
ใช่ต้องออกก่อน
อ๋อเขานี่ใช่ไหมไม่ได้มาไม่อยู่
ใช่
ไปยังเข้าตัวนะครับ
อยากดู TikTok กันเนี่ยมีไอ้หมองมีอะไรน่าสนใจอีกปะนอกจาก TikTok
รอเน็ตที่เน็ตไม่ดี
โอเคครับผมเรียบร้อยครับ
ที่ Tinder
ไหนมี Tinder ด้วยเหรอไหนวะ
1,800,000 1,800,000
ไปดูเปลี่ยนชุดไว้ก่อนไหม
โอเค Tinder วะ
อ่ะ3คนมา
ไปดูชุด
ครับ
ทางนี้เลยทางนี้เลย เดี๋ยวทีละคนนะ บัตรประชาชนด้วยครับ ถอดหน้ากากให้หน่อย
ไงวะ อันนี้ครับ หาที่ถอดหน้ากากไม่เจอ ลืมหลับตา
เบอร์โทร
เบอร์โทร เบอร์โทร63703ครับ
63703
นี่หาเบอร์โทรไม่เจอ
ขออนุญาตค้นตัวนะ ให้เป็นแท็กแก๊ง jammer แท็กเกอร์ปัดแม่คันนิ้ง วิทยุ แล้วก็ weapon coil มือ1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4โอเค เรียบร้อยครบครับ
ครับ
คนถัดมามาเลย
ตัวมัน ไม่ทันไง
ได้อยู่ผมว่าชิว
jammer มันคืออย่างวะ jammer มันคืออย่างวะ
เดี๋ยวพาไปวอล airdrop ก่อนสักรอบตอนที่คน
ๆเฮ้อเฮ้อ
เปิดอะไรวะ
ไม่สามารถใช้คลื่นความถี่นี้ได้ด้วย
ไม่ได้เล่นหรอก airdrop ไม่มีใครมาเล่นด้วย
เดี๋ยวนี้ฟรีทุกลูก
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งและสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ